สวัสดีครับ ก็มาพบกับช่อง
Potterii Channel ค่ะ
อ่า สวัสดีครับพอตเตอร์ครับ
จุ๋มๆค่ะ
อ่า พี่จุ๋มตอนนี้เราอยู่ที่ไหนกันครับ
ตอนนี้เราอยู่ที่อยุธยาค่ะ
อ่า เราอยู่งานอะไรกันครับ
งานนี้นะคะ สีสันแห่งสายน้ำมหกรรมงานลอยกระทง
อ่า วันนี้เราก็จะมาลอยกระทงกันนะครับผม
ใช่ค่ะ
ติดตามชมได้เลยนะครับว่าพวกเราจะมาเที่ยวเหมือนคล้ายๆ ถนนคนเดินนะพี่จุ๋ม
เดี๋ยวเราจะเป็นยังไงรอดูดีกว่าใช่
อ่า พี่จุ๋มครับ ตอนนี้เราอยู่กันที่ไหนเอ่ยตรงนี้
ตอนนี้นะคะ เราอยู่กันตรงที่ลานเวทีนะคะ
ว้าวอ่า
อ่า
ถ้ามีเวทีมันต้องมีการแสดง
ถูกต้อง เราอยู่กับการแสดงวันนี้เยอะมากๆ
อ่า วันนี้พี่จุ๋มจะพาพอตเตอร์เดินดูงานก่อนไหม
ใช่วันนี้เราจะมีมีซุ้มขายของแต่ละซุ้มนะคะ
อ่าไปเดินไปเดินดีกว่า พี่จุ๋มครับ ตอนนี้เราอยู่กันที่ซุ้มไหนครับผม
ค่ะซุ้มแรกของเรานะคะ จะเป็นซุ้มเครื่องทองเหลืองนะคะ ที่นี่เขาเป็นเป็น prop ได้ด้วยเอาไว้ประกอบละคร
อ่า โอเค พาเดินดูดีกว่าครับ นี่ พี่จุ๋มมีความรู้หรือเปล่าว่า <laughs> เรามาดูนี่คือมีอะไรกันบ้าง
มีอะไร มีแก้วเลยค่ะ มีแก้ว มีแก้ว
<laughs> อ่าอ่าอ่าเฮ้ยเราไปรู้จักกับ อะไรนะของของโบราณนะ
เป็นของโบราณใช่
นี่คือเจ้าของร้านนะครับ พี่จุ๋มอันนี้ก็คือเขาเขาอาจจะสามารถที่แบบว่าเอาไว้แบบ ไปเข้าฉากละครหรือกองละครอะไรแบบนี้ด้วยนะ
ได้ได้ได้ค่ะใช่ เป็นทองเหลืองด้วยนะคะ
เป็นทองเหลืองที่แบบ ใช้งานได้จริงด้วยนะครับ
สวยไหมเนี่ยแบบ ใส่บาตรได้ใส่บาตรได้
นี่ โอเค อ่า พี่จุ๋มครับ ซุ้มต่อไปนี่ครับเป็นซุ้มอะไรเอ่ย
ซุ้มต่อไปนะคะ จะเป็นซุ้มผ้าไทยแล้วกัน เป็นชุดไทยเนาะเป็นผ้าภูษาลายหยาสวยมากนะคะ
อ่าผ้าไทย อ่าถ้าพอตเตอร์เห็นเนี่ยพอตเตอร์คิดถึงละครเรื่องหนึ่งพี่จุ๋ม
ใช่แล้ว
ละครเรื่อง
บุพเพสันนิวาสค่ะ
<laughs> อ่า แม่หญิงกาลเกตกับพี่หมื่นก็ต้อ่งมานะ
ใช
โอเค
สวยไหม
สวยอ่าเราควรจะต้องแบบได้ใส่นะครับ
สวยมาก
นี่โอเคสวย โอเค ไปดูซุ้มต่อไปกันดีกว่า พี่จุ๋มครับ ตอนนี้นะครับ เราอยู่กันที่ร้านอะไรเอ่ย
อันนี้เป็นร้านเครื่องเบญจรงค์นะคะ
เบญจรงค์อ่า
มีทั้งแก้วแล้วก็อ่าเป็นเกี่ยวกับอุปกรณ์เครื่องครัวเอาไว้ใส่ขันโตกได้ด้วยนะคะ ลายสวยมาก
พี่จุ๋มสะดุดตาเติมมาก เขาประณีตและสวยมากๆ อ่า พี่เขากำลังทำอะไรกันอยู่นะครับ
เขาเรียกลงเส้นลายทอง
อ๋อลงเส้นลายทอง
อันนั้นลงสี
ว้าว
อันนี้เป็นน้ำทอง ยี่สิบสี่ เค
อ่า นี่คืองานงานประณีตคืองานลายมือเลยนะพี่
handmade ครับ
handmade ว้าว
แต่ละลายนะคะเขาเป็นเอง
ขนม
แบบบรรจงมาก
ถ้าใครที่สนใจอยากจะมาเดินแบ๊วๆแบบพวกเรา นี่อยากแบบมาเดินแบบพวกเรา ต้อง มาได้ที่ไหนครับ
มาได้ที่วัดมหาธาตุจังหวัดอยุธยานะคะ
อ่า ว้าว ร้านต่อไปนี่คือ Amazing ที่สุดเลยที่แบบยังคงรักษาความเป็นไทย
ใช่ค่ะ
เชื่อไหมว่าตอนเด็กๆพอตเตอร์น่ะ เห็นแล้วคือแบบคุณยายทำทองหยิบทองหยอดเอ่อฝอยทองอะไรแบบนี้ให้กินพอตเตอ่ร์คือคิดถึงมากอ่ะพี่จุ๋มรู้สึกสวยไหม
ใช น่ากินมากนะคะ
อ่าพี่จุ๋มชอบอะไรที่สุด
พี่เหรอ พี่ชอบนี่ ทองหยิบค่ะ
ทองหยิบอ่าทองหยิบแล้วอันที่สองอะค่ะ
ส่วนใหญ่จะชอบเป็นหวานหวานนี่ฝอยทอง อันนี้ก็อร่อยนะคะทองหยอด สวยมาก
ก็คือให้สามอย่างที่แบบของโปรดที่สุดก็จะมีทองหยิบทองทองหยอดแล้วก็ฝอยทอง
ใช่
โอเคถ้างั้นเราไปดูร้านต่อไปอู้วันนี้คือ เราเห็นนี่ทุกคนดูคลิปนี้ทุกคนจะไม่เคยเห็นแล้วนะว่าคือ Amazing มากนี่ คุณยายสวัสดีครับคุณยายชื่ออะไรครับ ว้าวนี่คือเด็กสมัยใหม่จะไม่เห็นแล้วนะที่แบบทำทำแบบเนี้ยคือแบบอันนี้นี่คือ
ใช่ค่ะ ฝอยทอง
อันนี้ฝอยทองเนาะ
ใช้ไข่แดง
ใช้ไข่แดง
หอมมากนะคะคุณผู้ชม
ใช่มาได้นะครับทุกคนอ่ะไปร้านต่อไปกันเลยครับพี่จุ๋ม พี่จุ๋มที่สำคัญนะคะที่ใครมาถึงงานนี้นะต้องมาเลย
อืม
มุมถ่ายรูป
ถูกต้อง
อ่าถ้าเกิดว่าใครที่เห็นช้างสาม
มุมช้างเอราวัณนะคะ ช้างเอราวัณ
อ่า คือคือมาถึงแล้ว
ใช่
ใช่อ่าพี่จุ๋มไปเลือกมุมสักมุมที่รู้สึกว่ามาแล้วคือทุกคนต้องเช็คอินถึงแต่ว่ามุมนี้
ข้างหน้าเลย ข้างหน้าเลย ใส่ชุดไทยนะคะ แล้วก็มานั่งถ่ายรูปสวยๆเก๋ๆได้
ใช่สามารถใส่ชุดไทยเข้ามาได้เลยนะมุมถ่ายรูปอ่ะพี่จุ๋มห้าสี่สามสอง ว้าว โอเค พี่จุ๋มครับที่สำคัญเขามีร้านที่ให้นะ
ร้าน
<laughs> พูด
<laughs> ร้านร้านอาหารดัง ๆ มาที่นี่เต็มเลย
ว้าวอย่างเช่น
นี่ไง
อ่า
ร้านก๋วยเตี๋ยวไก่ฉีกคุณประนอมนะคะ
อ่า
แล้วก็ อ่าหลังวัง
หลังว่าง
อ่าบุอ่าบุกุ้งเผาบุบุฟเฟ่สันนิวาส
ไหนไหนไหนกุ้งเผาบุพเพสันนิวาสอ่าร้านต่อไปอุ้ยนี่คือร้านที่พอตเตอร์ชอบมากๆเลยคือแบบว่าเมี่ยงคำ
อยู่ฝั่งนู้น โอ้ชุดใหญ่มาก
เมี่ยงคำลำพญา
ค่ะ
โอ้เขาทำที่แบบใส่ใบตองเออใช่
ใช่แล้วลดโลกร้อนด้วยดูถุงดูถุง
ใส่ใส่กล้วยอะไรวะ ใส่ใส่อะไรนะดอกบัว
ซื้อกลับบ้านได้นะคะ
ใช่ซื้อกลับบ้านได้นะครับอ่าร้านต่อไปเลยครับ
อร่อยที่สุด ในอยุธยา
ร้านต่อไป
อ๋อผัดไทยมรดกโลกนะคะ
ใช่มรดกโลกนะ
เขาทำไหม
แล้วก็ร้านต่อไปร้านต่อไป <laughs> ร้าน
เจอคนรู้จักนะคะ
เออ อันนี้ร้านต่อไปพูดชื่อได้เลยครับ
ร้านกล้วยขนมครกใบเตยนะ
ว้าวขนมครกไม่ได้
ใครชอบทานบ้างคะขนมครกใบเตย
ใช่ที่สำคัญเขามีที่นั่งให้ด้วยนะคะพี่จุ๋ม
อ่าใช่ใช่ใช่
อ่า นี่นะคะก็คือที่นั่ง
เห็นไหม
ว้าว
ก็คือถ้าคุณไม่ซื้อกลับบ้านก็ซื้อทานได้เลย แต่ว่าช่วยกันเก็บขยะด้วยนะคะ
อ่า
ดูแลรักษาความสะอาดด้วยเนาะ
ใช่ค่ะ เพราะว่าตรงที่เรามาคือที่ท่องเที่ยว
ใช่ค่ะ
เป็นชื่อวัดอะไรครับ
วัดมหาธาตุค่ะ
อ่า ครับผม นี่ถ้าแบบว่า โอ้โห บรรยากาศหนาวๆแบบนี้ก๋วยเตี๋ยวสักถ้วยไหมครับพี่จุ๋ม
ใช่ต้องทานอะไรอุ่นๆเนาะ
อ่า ชื่อก๋วยเตี๋ยว
ก๋วยเตี๋ยวเรือคลองสะ
ว้าว นี่ไงถึงแล้วก๋วยเตี๋ยวเผาบุพเพสันนิวาส
กุ้งเผากุ้งเผา
กุ้ง กุ้งเผา มุกมุกมุก
มุกค่ะเป็นมุกนะคะ
กุ้งเผาบุพเพสันนิวาสที่พี่ที่พี่จุ๋ม
ใช่ใช่ที่เคยบอกไว้เอออร่อย
เมาให้ฟังอ่ะที่แบบว่าโอ้โหกุ้งเขาคือเกรดเอมากๆ
อร่อย
คือแบบว่าตั้งแต่ห้าร้อยสองร้อยยังไปถึงร้อยหนึ่ง
วันนี้โปรโมชั่นสองตัวร้อย
สองตัวร้อยคือตัวละห้าร้อย
นี่ใส่ใส่นี้ใส่นี้
อ๋อสองตัวร้อย
สอง นี่ครับเนี่ยกำลังเผา
ว้าวมัน Amazing มากนะพี่จุ๋มนี่
สองตัวร้อยครับ
สองตัวสองตัวร้อยโอเค
กุ้งเผาบุพเพสันนิวาสถ้าใครเคยชมละครนะคะ ก็จะเห็นว่าเออเขามีฉากเนาะฉากหนึ่งที่เขาเผากุ้งนั่นแหละ
จริงแม่หญิงกาลเกต
ต้อง
อ่า ร้านต่อไปนะครับก็คือขนมจีน ขนมจีนเราต้องยกให้หล่มสักเพชรบูรณ์
อือหือ
คือเขาขึ้นชื่อมากๆคือ
นี่ดูแม่ค้าสวยด้วยนะคะใส่ชุดไทยขายเลย
ด้วยความที่อร่อยเออ อันนี้มาจากเอ่อหล่มสักเลยหรือเปล่าครับ ว้าว นี่นะคะ
แสดงว่าสูตรนี่ต้องแบบเด็ดมากๆแน่ๆเลย
ใช่เพราะว่าขนมจีนอร่อยหล่มสักคือแบบนี้ อืมปะ ร้านต่อไปได้เลยนะครับ
ขนมไหม
นี่จะบอกว่าถ้าเมืองอยุธยาครับ เรื่องสายสายสายไหม ขนมสายไหมต้องยกให้เขาเลย เพราะว่า มันดังมาก
ดังมาก เป็นของฝากได้ด้วยเนาะ
ๆใช่ครับ นี่ ว้าวนี่ นี่นะร้านต่อไปเป็นร้านอะไรเอ่ย
ร้านต่อไปนะคะ ก็น่าจะเป็นร้านก๋วยเตี๋ยวอีกแล้วนะคะจะเป็นก๋วยเตี๋ยวไข่ก๋วยเตี๋ยวไข่คุณ ก๋วยเตี๋ยวไข่อะค่ะ
เราจะไม่เราจะไม่เอาคลิปไปตัดเลย เราจะเน้นความเรียวและใส่เอฟเฟกต์เข้าไป คือรู้สึกว่ามันได้
เราเป็นคลิปตลก
อ่ะ เออ ร้านต่อไปนะครับ ก็จะเป็น
เบื้องยวนนะคะของคุณป้าเตี้ย
อ่าเบื้องยวน ของคุณปาเตี้ยนะครับ คืออร่อยแบบนี้เลย อ่า ว้าว ขนมไทยป้าแม่มะลิเกาะเรียนนี่
เห็นไหมคุณป้าน่ารักไหมคะใส่ชุดไทย
อะไร ใช่ครับ นี่อะไรที่เรียกว่าเกาะเรียนครับ
อ่า
อันนี้เหรอครับที่เป็นเกาะเรียน
เป็นชื่อสถานที่หรือเปล่า
เป็นชื่อสถานที่
เป็นจังหวัดอะไรคะ
ใช่เป็นชื่อตำบลค่ะ จังหวัดอยุธยานี่แหละค่ะ
อ๋อ
ใต้รัตนคีรีค่ะ
สวยมากๆ นี่อ่ะแนะนำตัวหน่อยครับ
จริงนะคะ
ชื่ออะไรครับ
ชื่อป้าสุศรีค่ะ
ป้าชูศรี
มาจากกลุ่มขนมไทยป้ามะลิก่อเรียนค่ะ
ว้าว อ่า ชื่ออะไรครับ
อันนี้ป้าทวิตค่ะมาจากเกาะเรียนเหมือนกันค่ะ
โอเคครับ
ขนมไทยป้ามะลิค่ะ
ฝากหน่อยครับว่าใครที่มาเที่ยวที่นี่ต้องมาชิมถึงจะถึง
ใช่ ใช่
ใช่ใช่ใครมาชิมขนมไทยป้ามะลิจะถึง
อ่า
ชิมไหมล่ะคะถ้าชิมก็ลองค่ะชิมได้
เกาะเรียนนะคะ ชิมได้นะคะ
อ๋อ ชิมได้แล้วครับ
อ่าหยิบค่ะหยิบค่ะอันนี้ค่ะอันนี้ค่ะ
อันนี้คือเอาเอาขาย
อ่าอันนี้คือให้ชิมอู้เขาใจดีมากๆอ่า
นี่นะคะนี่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  อ่ะถ่ายถ่ายให้เขาเขาดูหน่อย
อ่า
หยิบมาหนึ่งไม้แล้วก็โชว์
อ่า
แล้วเรามาชิมชิมแล้วก็รีวิวตรงนี้เลยแล้วกันอ่ะไฮเตอร์ก่อนเลย
อ่า อ่า อ่าโอเคได้ โอ้โห <laughs> คือมันอร่อย พี่จุ๋มครับสำหรับใครที่อยากมาเที่ยวครับ มาที่ไหน
ค่ะ
อ่า
มาที่วัดมหาธาตุนะคะ จังหวัดอยุธยานะคะ ซึ่งจะมีทุกๆปีอยู่แล้วนะคะ ช่วงเทศกาลลอยกระทงค่ะ
อ่า ก็ถ้าใครที่ชอบคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์
กดแชร์เลย
กด subscribe คอมเมนต์เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราทำคลิปต่อๆไปนะครับ ถ้าใครอยากให้พอตเตอร์เอาพี่จุ๋มมาออกช่องอีกก็คอมเมนต์กันมาเยอะๆเลยนะครับพอตเตอร์จะ ติดต่องานพี่จุ๋มไปเพราะว่างานพี่จุ๋มค่อนข้างเยอะ โอเคครับ วันนี้ขอบคุณครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย